อะไรอยู่ในน้ำ ณ บริเวณหนองน้ำแห่งหนึ่งของหมู่บ้านไดโนโหฮิว ไดโนน้อยทั้งสามตัวเล่นกันอย่างสนุกสนาน จนกระทั่งเริ่มเหนื่อย ฉันหิวน้ำจังเลย อยากล้างหน้าด้วย หนุ่งหนิงพูดแล้ววิ่งไปที่หนองน้ำ ฉันก็อยากลงไปอาบน้ำล้างโคลนแล้วแหละ ก๊อบแก๊บวิ่งตาม ขอฉันกินสาหร่ายก่อน แล้วเธอค่อยอาบน้ำนะ ติ๊ตีบอก เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ครูตุ๊กติ๊กกำลังนับจำนวนนักเรียน วันนี้ขาด นุ้งหนิง ติ๊ตี ก๊อบแก๊บ ใครรู้บ้างจ้าว่าเพื่อนหายไปไหน หนูทราบค่ะ แจ๋วแหววกระพือปีกพร้อมส่งเสียงเจ้ยแจ้ว เมื่อเช้าหนูบินผ่านหน้าต่างบ้านลุงหมอเต่า หนูเห็นพวกเขานอนอยู่ สงสัยจะไม่สบายค่ะ แปลกจัง ทำไมไม่สบายพร้อมกันเลย ครูตุ๊กติ๊กพูด และตั้งใจว่าเย็นวันนี้จะไปเยี่ยมเด็กๆ เมื่อครูตุ๊กติ๊กมาถึงบ้านลุงหมอเต่า จึงได้รู้ว่านุ้งหนิงตาเจ็บและปวดท้อง ติ๊ตีท้องเสีย และก๊อบแก๊บคันยุบยิบไปหมดทั้งตัว ลุงใช้ยาสมุนไพรรักษาอาการให้แล้ว เดี๋ยวก็หาย ลุงหมอเต่าปลอบเด็กๆ แล้วหันไปบอกครูตุ๊กติ๊กว่า เด็กๆต้องไปรับเชื้อโรคมาจากที่ไหนสักแห่งแน่ๆเลย ระหว่างทางกลับบ้าน ครูตุ๊กติ๊กเดินผ่านหนองน้ำที่ไดโนน้อยทั้งสามแวะมาเมื่อวันก่อน น้ำดูขุ่นจัง ไม่ใสเหมือนเดิมเลย ทันใดนั้น ครูตุ๊กติ๊กก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งใกล้เข้ามา ไข่ต้มกับไข่ตุ๋น คู่แฝดโอวิแรปเตอร์ที่ชอบกินไข่นั่นเอง อ้าว โยนลงไปเลย จะได้กลับไปเอามาทิ้งอีก ไข่ต้มแฝดผู้พี่พูด อย่านะ ครูตุ๊กติ๊กร้อง เสียงร้องห้ามของครูตุ๊กติ๊กทำให้ครูแฝดสะดุ้งโหยง เผลอโยนเปลือกไข่ลงไปในน้ำ เธอไม่ควรทิ้งเปลือกไข่ลงในน้ำนะ ครูตุ๊กติ๊กทำเสียงดุ ใครๆเขาก็ทิ้งกันนะครับ พวกผู้ใหญ่ยังเอาเศษอาหารกับซากแมลงมาเททิ้งที่นี่เลย ไข่ต้มกับไข่ตุ๋นบอก เพราะอย่างนี้นะสิ น้ำถึงได้ขุ่น แล้วถ้าเรายังไม่หยุดทิ้ง น้ำก็จะเน่า พืชและสัตว์น้ำก็จะตาย ใครดื่มน้ำหรือกินสิ่งที่อยู่ในหนองน้ำนี้ ก็จะปวดท้อง และถ้าใครลงไปเล่นน้ำก็อาจจะคันไปทั้งตัวเลยนะจ๊ะ ครูตุ๊กติ๊กอธิบาย แต่หนองน้ำของเรายังไม่เน่าซะหน่อย แถมยังดื่มได้ด้วยนะครับ แล้วทั้งคู่ก็ชวนกันกระโดดตุ้มลงไปดำผุดดำว่าย และกินน้ำอวดครูตุ๊กติ๊กไปหลายอึก แต่แล้ว เอ๊ะ กลิ่นอะไรน่ะ เหม็นชะมัดเลย ไข่ตุ๋นพูดขึ้น ซากปลากับเศษอาหารของฉันเอง เสียงโตเตตะโกนมาแต่ไกล อีมันลอยมาทางนี้แล้ว ไข่ต้มรีบวิ่งขึ้นจากน้ำ ไข่ตุ๋นวิ่งตาม ครูตุ๊กติ๊กรีบเดินไปหาโตเตพร้อมกับดุว่า ทำไมเอาซากปลา มาทิ้งน้ำแบบนี้ล่ะจ๊ะ รู้ไหมว่าจะทำให้น้ำเน่าเสีย แม่บอกให้หนูเอามาทิ้งที่นี่นะคะ โตเตพูดอ้อมแอม ถ้าเราเอาของเน่าเสียทิ้งลงน้ำ สักวันน้ำก็จะเน่าทำให้เกิดเชื้อโรคที่เราทำให้เราไม่สบาย แถมมียุงชุมอีกด้วยนะ ครูตุกติ๊กพูด หนูไม่อยากทำให้น้ำเน่า หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ หนูจะไปบอกพ่อกับแม่ด้วย โตเตบอก ดีมากจ้ะ เราเอาเศษอาหารไปฝังดินดีกว่า มันจะได้กลายเป็นอาหารของต้นไม้ ทำให้ต้นไม้งอกงามด้วยนะ ครูตุกติ๊กแนะนำ วันรุ่งขึ้น ครูตุ๊กติ๊กบอกกับนักเรียนว่า วันนี้ครูจะพาพวกเราไปเที่ยวข้างนอก และทำเรื่องสนุกๆที่มีประโยชน์ด้วยกันนะจ๊ะ ไปที่ไหนคะ ไปเดี๋ยวนี้เลยไหมครับ ดีจังเลย วันนี้ไม่ต้องเรียน ก่อนจะไปฟังครูอธิบายก่อนนะจ๊ะ ว่าพวกเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง ครูตุ๊กติ๊กพูด แล้วครูตุ๊กติ๊กก็พาเด็กๆมาถึงหนองน้ำ ไดโนน้อยทุกตัวรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง พอไดโนเสาร์ตัวอื่นผ่านมาเห็นเด็กๆช่วยกันตักขยะขึ้นจากน้ำ ต่างก็เข้ามาช่วย จากนั้นจึงช่วยกันขุดหลุมฝังเศษขยะที่เก็บขึ้นมา ในที่สุดหนองน้ำก็สะอาด พรุ่งนี้เราจะช่วยกันทำป้ายเพิ่ม แล้วไปปักไว้ที่หนองน้ำอื่นๆในหมู่บ้านด้วยนะจ๊ะ ครูตุกติ๊กบอกเด็กๆ เย็นวันนั้น ครูตุกติ๊กแวะไปเยี่ยมไดโนน้อยทั้งสามอีกครั้ง แต่กลับเจอคู่แฝดจอมซน นอนร้องโอดครวญอยู่บนเตียง โอ้ยคันตาคันตัวแล้วก็ปวดท้องจังเลย คู่แฝดบ่นปนร้องไห้ กินยาสมุนไพรแล้ว เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะ ลุงหมอเต่าบอก หายไวๆนะ ไข่ต้มไข่ตุ๋น แล้วอย่าลืมเรื่องที่ครูบอกนะจ๊ะ ครูตุกติ๊กพูด ครับ ผมจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วครับ คู่แฝดรับปาก ครูตุกติ๊กเล่าเหตุการณ์ที่หนองน้ำให้ลุงหมอเต่าฟัง ลุงหมอเต่าจึงรู้ทันทีว่า เด็กๆป่วยด้วยสาเหตุอะไร หลังจากนั้นมา เหล่าไดโนเสาร์ก็ไม่ทิ้งเศษอาหารและขยะลงในน้ำอีก แต่นำไปฝังไว้ตามโคนต้นไม้ เพื่อให้กลายเป็นปุ๋ย ไม่นานนัก หนองน้ำก็กลับมาใสสะอาด แถมต้นไม้ก็เจริญงอกงามด้วย เอ๊ะ แล้วเด็กๆล่ะจ๊ะ จะช่วยรักษาแหล่งน้ำของเราได้อย่างไรอย่างไรดีนะ?